สวัสดีครับวันนี้อยู่กับอาจอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมพามาเอาใจสาวกรถตัก TCM นะครับ นี่ครับ ไซส์ตัวนี้จะเป็นไซส์ สาม คิว นะครับ เป็นตระกูล แปดห้าศูนย์ มาเลยนะครับเนี่ยครับ จอดเรียงกันเลยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะพาไปดูรีวิวทีละคันเลยนะครับ อันนี้เป็น STOCK ปัจจุบันนะครับประจำประจำเดือนกรกฎานะฮะ นี่ครับแปดห้าศูนย์เรียงรายกันสามคันนะครับ อาจจะเริ่มที่เป็นตัวนี้ก่อนเลยนะครับเริ่มที่ตัวแรกตัวนี้ก่อนเลยนะครับ เป็นยังไงนะครับไปดูกันครับ อ่ามาดูกันที่ตัวแรกก่อนเลยนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราเริ่มที่เครื่องยนต์เลยนะครับ ใกล้มือสุดนะครับ นี่ เครื่องนิสสันนะครับ รุ่นแปดห้าศูนย์ตัวนี้จะเป็นเครื่องนิสสันนะครับทั้งสามคันเลยนะครับ นี่ครับสภาพเครื่องยนต์นะครับ เดิมๆนะครับเนี่ยครับเครื่องนิสสัน พี ดี หก นะครับ เครื่องหกสูบนะครับ นิสสันหกสูบเทอร์โบนะครับ ครับไซส์ สาม คิว แบรนด์ TCM นะครับ เขาขึ้นชื่อเรื่องเรื่องถึกเรื่องทนอยู่แล้วนะครับรุ่นนี้นะครับ ใช้ง่ายดูแลง่ายนะครับ นี่ครับยางก็ ใช้ได้นะครับถือว่าใช้ได้ สภาพถือว่าโอเคนะครับ นี่ครับ สีสันโดยรอบๆนะครับก็จะมีสนิมบ้าง ตามช่วงอายุการใช้งานของเขานะครับ เกียร์ต่างๆนะครับ นี่ยางหน้าหู เหลือเป็นบั้งเลยนะครับ นี่ครับสภาพยาง นี่เหมือนไม่ได้ใช้นะครับเหมือนเพิ่งเหมือนเพิ่งเปลี่ยนก่อนก่อนเอามาส่งนะครับ นี่ครับบุ้งกี่สามคิวนะครับ ไม่มีทะลุไม่มีฉีกนะครับ โอเค นี่ครับยางคู่หน้า เหมือนเปลี่ยนใหม่มาจริงนะครับ <laughs> เหลือเหลือหน้ายางเยอะมากครับ สภาพรอบๆตัวนะครับ นี่ยางหลังจะยางหลังจะโล้นมาหน่อยนะครับน่าใช้ตะกุยเยอะ ครับ ดูสีรอบๆคันนะครับ เริ่มถือว่าใช้ได้นะครับสำหรับตระกูลแปดห้าศูนย์นะครับ เครื่องอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นะครับ อันนี้เป็นฝั่งหัวสูบนะครับ นี่ครับหกสูบนะครับ เครื่องหกสูบ นี่ดูกันก้นอ่างเลยนะครับไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับ นี่ครับมาที่ร้านก็จะเดิมๆทุกคันนะครับ ไม่มีทำทรงทำสีอะไรนะครับ นี่จะเป็นสไตล์เดิมๆนะครับ ปิดผิดนะครับ ต้องปิดข้างบนก่อนนะครับ อันนี้เปิดตรงนี้ได้โอเค ผมพาไปดูหัวเก๋งต่อนะครับ นี่นะครับคันแรก TCM 850 นะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจที่จะดูพวก คลิปวิดีโอการใช้งานทดลองขับนะครับ ก็ติดต่อมาได้นะครับ ส่งให้ดูทางไลน์ทาง Facebook ไอ จี ได้หมดเลยนะครับ มีทุกช่องทางนะครับ นี่นะครับ control คู่นะครับ ถือว่าโอเคนะครับอันนี้ครับ ชั่วโมงการทำงานของเขานะครับ เจ็ดพัน นะครับ เจ็ดพัน ชั่วโมงนะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ ในสภาพที่โอเคนะครับ นี่ครับผนังเพดานห้องคนขับนะครับ โอเคคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูคันต่อไปครับคันข้างๆอึ๊บไป let's go ตัวต่อมานะครับคันที่สองนะครับ ตัวนี้ก็เป็นรุ่นเดียวกันนะครับแปดห้าศูนย์นะครับ ดูจากสภาพโดยรวมแล้วตัวนี้จะใช้งานดันหิมะมานะครับ ถามว่ารู้ได้ยังไงนะครับก็จะมีตัวนี้นะครับ เป็นตัวเหมือนสามารถสับเปลี่ยนเป็นผ่านดันได้นะครับ ก็จะมีลายหิมะ นะครับยางก็จะเป็นยางแบบพิเศษนะครับ เนี่ยครับเขาจะมีความขรุขระ ดูดถนน กว่ายางทั่วไปนะครับเป็นยางหิมะนะครับ ใช้งานในบ้านเราได้เหมือนกันนะครับตัวนี้มันจะเกาะถนนดีมากนะครับ นี่ครับเป็นอีกตัวที่แนะนำเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวดูสภาพ โดยรวมมันก่อนนะครับ เกียร์นะครับ นะครับ เดิมนะครับ ไม่ได้มีทำสีทำอะไรนะครับ ให้ดูขาดูเดิมๆก่อนเลยนะครับ บางอย่างหนาอยู่นะครับ นี่เป็นคืบนะครับ เดี๋ยวเราดูเครื่องกันก่อน วิธีเปิดก็เหมือนกับตัวที่แล้วเลยนะครับ เปิดข้างล่างก่อนนะครับ นี่ครับเทอร์โบนะครับลูกเทอร์โบนะครับ เครื่องนิสสันเหมือนกันนะครับ ตัวนี้รหัสเครื่อง เอฟ อี หก นะครับนิสสัน เอฟ อี หก นะครับ เดี๋ยวให้ดูก่อนเลยนะครับว่า มีจุดเลือดซึมหรือเปล่านะครับ ไม่มีรั่วซึมนะครับ ภาพเครื่องถือว่าโอเคเลยนะครับ นี่ครับรถหิมะ เขาใช้งานไม่หนักนะครับรถหิมะเป็นงานเบานะครับ แล้วก็จะมีแบบ สนิมนิดนึงนะครับ เพราะมันจะมีโดนหิมะกัดบ้างนะครับหิมะนะครับ ความเย็นความเค็มมันกัดนะครับจากหิมะนะครับ เป็นสไตล์รถเก่าอยู่แล้วนะครับจะมีบ้าง ครับเดี๋ยวให้ดูเครื่องยนต์เลยนะครับ อีกฝั่งหนึ่งเป็นฝั่งหัวสูบนะครับ หกสูบนะครับ เนี่ยฮะ สวยเดิมนะครับสวยเดิม หัวเก๋งใหญ่นะครับ หัวเก๋งตัวนี้สามารถนั่งได้สองคนนะครับเดี๋ยวผมพาขึ้นไปชมนะครับ อ่าแล้วก็เดี๋ยวจะบอกเหตุผลเบื้องต้นว่าทำไมต้องนั่งสองคนทำไมหัวเก๋งใหญ่นะครับ มันมีเหตุผลของมันอยู่นะครับ นะครับ ว่า เดี๋ยวพาดูเมนหลักกันนะครับ นี่ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดสนใจนะครับก็ติดต่ออรรถได้นะครับ มีคลิปวิดีโอการใช้งานเหมือนกันนะครับ ขับดีนะครับขับดีเครื่องยนต์ปกติปั๊มดีเลยนะครับ นี่ครับหัวเก๋งนะครับ นี่มีสองที่นั่งนะครับ ว่าเวลางานดันหิมะนะครับ มันจะเป็นที่จะต้องมีคนนั่งข้างคนหนึ่งนะครับ เพื่อเอาไว้ดูเส้นริมถนนนะครับว่าเราตกถนนหรือเปล่า เวลาดันหิมะนะครับแต่ว่าดันหิมะเขาใช้ข้างหน้าเป็นใบมีดนะครับ มันเลยจะเป็นที่จะต้องทำหัวเก๋งใหญ่ พอใช้งานจริงก็ ไม่ได้มีอะไรนะครับจะเห็นว่ามี สาม control สี่ control แยกมานะครับ จะเป็น control ของตัวดันหิมะ ที่เวลาเราเอาไว้บิดบิดใบผ่านนะครับ บิดขึ้นลงอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งเวลาใช้งานเป็นรถตักเนี่ยเราไม่ได้ใช้นะครับเราก็ใช้แค่ สอง control ธรรมดาพอนะครับตัวนี้เขาก็จะอุดมาให้แล้วนะครับ อุดสายไฮดรอลิกไว้ให้แล้วก็จะใช้งานไม่ได้นะครับ เขาทำมาให้แล้วนะครับ นี่ครับชุดแผงโคมไฟต่างๆนะครับ ชุดเตือนนะครับ สภาพหัวเก๋งโอเคเลยนะครับ ชั่วโมง สามพันแปดร้อย นะครับ สามพันแปดร้อยเก้าสิบห้า นะครับ อย่างที่แจ้งไป พวกรถหิมะนี่จะใช้งานไม่ค่อยเยอะครับ แต่ว่าก็จะมีผุ ผุสนิมนิดนึง เพราะว่ามันตากหิมะมานะครับ เป็นงานกลางแจ้ง โอเค นี่ครับ ประมาณนี้ครับตัวนี้ เดี๋ยวไปดูอีกคันหนึ่งนะครับ คันสุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับ นู่น ตรงนู้นนะครับ ไปไปดูกัน มา แปดห้าศูนย์ ตัวสุดท้ายของวันนี้นะครับ นี่ครับ สภาพโดยรวมนะครับ เดี๋ยวให้ดูยางก่อนนะครับ ยางหน้าถือว่าใช้ได้นะครับ ยางหลัง ยางหลังงนนิดนึง ยางหลังเขาจะใช้ตะกุยมานะครับ เขาจะโล้นกว่ายางหน้าอยู่แล้วนะครับ ครับ ยางหน้า จะมีดอกของยางเยอะกว่านะครับ หน้ายางเยอะกว่านะครับ ยางหลังจะล้นกว่านิดนึง สภาพหัวเก๋งนะครับ สีสันถือว่าโอเคนะครับ ครับ TCM แปดห้าศูนย์ นะครับ เครื่องนิสสัน นะครับ ไม่มีรอยเลือดซึมนะครับ นะครับ นี่เป็นเครื่อง พี ดี หก นะครับ แปดห้าศูนย์ แปดห้าศูนย์ ธรรมดานะครับ ถ้าตัว ตัวที่ใช้งานหิมะมาตะกี้นะครับ เขาจะเป็นตัวขีดสองนะครับ เมื่อกี้ผมลืมแจ้งไป เครื่องเขาจะเป็น เอ่อ เครื่องที่เป็นรุ่นใหม่ขึ้นมานะครับ เป็น เอฟ อี หก นะครับ ถ้าตัวเก่าจะเป็น พี ดี หก นะครับ ครับ ตัวนี้ก็มีคลิปการใช้งานเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ เดี๋ยวส่งให้ชมทางไลน์ได้นะครับ หกสูบนะครับ เลี่ยมๆดีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูหัวเก่ง ขึ้นไปดูหัวเก่งกันนะครับ ครับ อันนี้เป็นตัวหัวเก่งธรรมดานะครับ เป็นงานตักธรรมดาไม่ใช่งานดันหิมะนะครับ ไปดูหัวเก่งกันครับ นี่นะครับสภาพ ภายในห้องเก่งนะครับ นี่ครับ หากท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้ตามเบอร์โทรข้างบนเลยนะครับ จะทักไลน์มาก็ได้นะครับทักไลน์ทักเฟซทัก Messenger มาก็ได้นะครับ มีทุกช่องทางให้เลือกติดตามเลยนะครับ ชั่วโมง หกพันสองร้อย นะครับ นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับไม่สะดวกเดินทางก็สามารถวิดีโอคอลนัดรถนัดดูรถก็อัดได้โดยตรงเลยนะครับ อาจพาดูรถชมรถเหมือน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 เรามาเองเลยนะครับ <laughs> เป็นบริการจากทางร้านนะครับ ถ้าท่านใดกลัวโควิดก็ ติดต่ออัดได้ครับเดี๋ยวพาชม รถทั้งคันเลยนะครับ พาลองพาขับลองฟังเสียงเครื่องสตาร์ทเครื่องนะครับ ลองให้ได้หมดเลยนะครับ โอเค วันนี้นะครับก็จะคร่าวๆประมาณนี้นะครับ TCM แปดห้าศูนย์ นะครับ ยังมีตัวเลือกอีกหลายๆตัวให้เลือกนะครับตัว แอล สามสิบสอง นะครับ ดับเบิลยู เอ สี่ร้อย นะครับ Cat Caterpillar รุ่นใหม่ๆทางฝั่งนู้นก็มีนะครับเป็นตัว เก้าห้าศูนย์ เค เก้าเจ็ดสอง เค เก้าห้าศูนย์ เอช HITACHI ก็มีนะครับรุ่นใหม่ๆ แซด ดับเบิลยู นะครับ ดับเบิลยู เอ ห้าร้อย นะครับมีหมดเลยนะครับ นะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจ รถตักรุ่นไหนนะครับหรือว่าเครื่องจักรอยากรุ่นไหนนะครับเครื่องจักรหนักรุ่นไหนก็ ติดต่อสอบถามอาจได้นะครับผมจะพาไปชมนะครับ มีแนะนำทุกคันเลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับท่านใดชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้อัดด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้อัดด้วยแล้วก็ ช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วงโควิดนะครับ ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ